ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ วันนี้มาตีมิ้มเหมือนเดิมนะครับ มาเจอกอไผ่ นะฮะ หาทั้งนานทุกคนเพิ่งเจอ วันนี้ออกมาสายหน่อยนะครับ โอ้โหมีมดแดงด้วย โอเคทุกคนผมอาจจะไม่ได้ตั้งกล้องนะเพราะว่าพื้นที่เขาลาดชันครับ เนี่ยเป็นพื้นที่อย่างนี้ อาจจะต้องแบบตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บพอลงควันปุ๊บก็ เอาภาพให้ดูเป็นฉากๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ไหนตั้งกล้องได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมบรรเลงเลยด้วยกัน <coughs> รังเก่ากึกเลยครับทุกคน รังเก่าแล้วนะครับแต่หัวน้ำหวานมีนะฮะ หัวน้ำหวานมีถอดกันหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ ข้างล่างนี่คือถอดหมดแล้ว นี่ ถอดหมดเรียบร้อยโอเค ผมตัดต่อแล้วเจอกันข้างล่างครับ โอเคครับทุกคน เข้าไปดูแล้ว รังมิ้มกำลังจะร้างนะครับ ถอดกันหมดแล้วอย่างที่เห็นครับพอไปดูข้างบนเอ้าหัวน้ำหวานมีนิดเดียวเองทุกคน นิดเดียวจริงๆก็เลยไม่เอาครับ เสียเวลาไปเกือบชั่วโมงนึง ดูก่อนกี่ชั่วโมง เสียเวลาชั่วโมงหนึ่ง โอ้ เซ็งเนี่ยโดนต้มโดะครับทุกคน ยับจะหนับเลยโอ้เซ็งเซ็ง โอเคเจอแล้วนะครับรังแรกรังที่จะเอาได้นะครับ รังแรกมี มันอยู่ฟากนู้นนะครับเดินมาจากฟากนู้น มองมาฝั่งนี้ข้างในนึกว่ารังนกนะครับ สันจะสั้นมองมาไกลๆมันใหญ่ๆนั่นหนาพอมาดูโอ้ใกล้ๆรังมิ้มนี่หว่า โอเคทุกคน เดี๋ยวผม ขึ้นไปตัดแป๊บนึงครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้เหนื่อยมันเดินสักขาล้าเลย รังเพิ่งทำใหม่ครับ รังเพิ่งทำใหม่แต่หัวน้ำหวานเต็มนะ เสียหายครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเลย เนี่ยถ้าอยู่บนกิ่งไผ่ที่ใดเป็นแบบนี้ทุกทีเลยครับ แต่ก็โอเคแก้ว ไปต่อครับ เจอแล้วครับทุกคน ไม้ข้างทางอีกแล้วครับ นี่รถผม ข้างทาง รังก็ใหญ่ได้ใช้ได้อยู่นะ โอ้โห เจ๋วเลย เดี๋ยวผม อันนี้แป๊บนึง ผมลงควันแป๊บนึงเพื่อจะเปิดทางนะครับ เพราะว่าต้องปีนขึ้นไปถ้าปีนขึ้นไปเลยเนี่ย เขาจะตื่นนะ โอเคผมอันนี้แป๊บนึง โอเคครับเขาเผยเห็นรังแล้วนะครับ อยู่บนต้นข่อยนะฮะ โอเคนี่ครับ รังของเขา หัวหวานเต็มอยู่นะ นี่ฮะปีนมาถึงรังแล้วเดี๋ยวรอแต่งกิ่งอีกแป๊บนึงก็ ไปเจอข้างล่างครับ โอเคตอนนี้ก็เอาลงมาแล้วนะครับโอ้โหหัวน้ำหวานใหญ่มาก สุดยอดรังใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้ สวยสวยสวย น่ากินครับ โอ้แจ๋วเลยครับทุกคน ผมไปสลัดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ได้รังมาแล้ว สวยงามมาก ส่วนอันนี้หัวน้ำหวานนะครับ ใหญ่เบิ่มเลยนี่ครับ สวยมากเลย ตัวอ่อนเพียบเลยครับ เพิ่งถอดไปชุดเดียวเองนะ สุดยอดครับไปต่อครับทุกคน โอเคครับเจอแล้วครับรังที่3ครับ เกาะอยู่ต้นอะไรไม่รู้นี่ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคดีกว่าไม่เจอนะครับ อยู่ไม้ริมคลองนะฮะ เดี๋ยวผมแบกแป๊บนึง นี่คือรังเขาครับเอ้ามีน้ำหวานหยดลงมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมตัดแล้ว เอามาให้ดูอีกทีครับว้าต้องรีบแล้ว รังเล็กนะครับ ต้นหัวน้ำหวานเริ่มเลยทุกคน นี่รังเล็กทีเดียวต้นหัวน้ำหวานใหญ่อยู่นะ แจ๋วเลย สุดยอดทุกคนรังก็ยังใหม่อยู่นะเดี๋ยวเรานี้เอาเราเดี๋ยววันนี้เอารังไปแจก คนอื่นนะฮะ โอเคเพราะรังยังใหม่อยู่ เดี๋ยวไปแจกเขาดีกว่าโอเคครับ ไปต่อครับ โอ้ยรังที่4เจอแล้วครับทุกคน โอ้ เกือบจะถอดใจกลับบ้านแล้วทุกคนโอ้โห วันนี้เจอหลายรังนะแต่ว่าแต่ละรังโอ้โหเอายากชิบหายเลย ใช้เวลารังหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงอ่ะ นี่กอไผ่น้ำครับเลยไม่เอา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปครับ ถึงรังแล้วครับไม่มีพื้นที่อาแสงแล้วทุกคนนี่แหละโอ้โห รังก็ยังใหม่อยู่นะฮะไม่ถึงกับใหม่มาก นะครับ มันหวานน่าจะพอได้อยู่มั้งนี่ทุกคนผมมองไม่เห็นเลย โอเคครับเดี๋ยวผมตัดแล้วเจอข้างล่างครับทุกคน โอเคครับ <coughs> ได้มาแล้วทุกคน สูงเอายากจริงครับทุกคน ได้มาแล้ว นี่ครับ ของเริ่มเลย โอเคผมไปสลัด อันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูหัวน้ำครับ อ่ะนี่ครับ หัวน้ำ ใช้ได้อยู่แหลมเลยไม่ใช่ได้ดีมากเลย ใหญ่อยู่ครับ เต็มรัง เต็มรัง โอเคทุกคนเย็นแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน โอ้ยเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นะฮะฝากติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ทุกคน กำลังจะกลับบ้านทุกคน มาเจออีกรังหนึ่งโอ้ยมันมองยากอยู่นะ นี่รังไม่ใหญ่ครับแต่หัวน้ำหวานเต็มเลย โอ้ เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมตัดมาเลยครับ สักครู่นะครับ ตัดมาให้ดู นี่ครับทุกคน เล็กมินิแต่จัมโบ้ด้วยน้ำหวานครับโอ้โห สุดยอดเลย นี่ น้ำหวานเต็มเลยครับ เต็มเอียดเลย โอ้โหได้รังสวยด้วยนะ โอ้แก้ว โอเคคราวนี้กลับบ้านจริงๆแล้วไป
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็ ขายน้ำผึ้งได้แล้วอีกขวดหนึ่งนะครับ ผมลืมสรุปให้ดูสรุป คลิปก่อนที่สรุปได้ ค่าน้ำผึ้งได้ 2,500 นะฮะ ผมก็ขายไปเพิ่มอีก2ขวด800นะครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ 2,900 3,300 ตอนนี้ ยอดอยู่ที่ 3,300 บาทแล้วนะครับ ยอดสำหรับขายน้ำผึ้งนะฮะ เฉพาะขายน้ำผึ้งเนี่ย เพราะขายรังได้แค่รังเดียว ขายรังบวกหัวน้ำหวานได้แค่รังเดียวครับ นะแถวบ้านผมเขาไม่ซื้อรังกันนะ ไม่ซื้อกัน เขาซื้อแต่หัวน้ำหวานนะครับแต่หัวน้ำหวานถ้ามีนี่ก็คือ เดี๋ยวก็มียอดสั่งเราจองใหม่เรื่อยๆครับแล้วถ้าเป็นรังเนี่ยเขาไม่เอานะครับ โอเค เกลียวเลยครับทุกคนสนอมได้อีกเพิ่มอีก400ก็เป็นตอนนี้เป็น 3,300 นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็จะออกไปผจญภัยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่างานจะเสร็จกี่โมงครับ โอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ